เฮ้ยหมูกระทะว่ะแจ๋วว่ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงสวัสดีครับพี่ ร้านเปิดไหมครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับเปิดครับผม
อ๋อมันเป็นห้องแอร์เหรอพี่
ลูกค้า ใช่ครับห้องแอร์ด้วยครับผมลูกค้าสะดวกนั่งข้างนอกหรือข้างในดีครับ
ผมขอนั่งในแล้วกันนะ
เชิญเลยครับผม
เออ
ครับร้านเราจะมีเป็นหมูกระทะนะครับผมย่างเนยชาบูนะครับผมราคาชุดอยู่ที่สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับผมอันนี้เป็นรายการเลือกเพิ่มเติมแล้วก็เครื่องดื่มครับผมเดี๋ยวเชิญลูกค้าเลือกก่อนครับ
ครับผม
One two three.
อืม
ครับผม
เฮ้ยพี่ผมหนาวมากเลยพี่ผ่อนแอร์ให้ผมสักนิดนึงได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับผมได้ครับรบกวนรอสักครู่นะครับ ครับผม
เฮ้ยพี่ผมยังหนาวอยู่เลยอ่ะพี่ช่วยผ่อนลงอีกนิดนึงได้ไหม
อ๋อ เอาลูกค้าจะปิดแอร์ไหมครับผม
โอ้ไม่เอาไม่เอาผมอยากนั่งห้องแอร์
อ๋อได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมแก้ปัญหาให้นะครับผม
อืม ได้ครับผม
นี่ครับคุณลูกค้าเป็นผมนะครับ
นี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยของผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับรอสักครู่นะครับผม นี่ครับนี่ครับโอ้จัดเต็มมาเลยครับผมจัดเต็มบริการร้านร้านเราดีมาก
โอ้ โอ้โห
ไปครับผม เดี๋ยวครับยังไม่อีกนะครับยังไม่อีกยังไม่อีกนะโอ้โหคุณลูกค้าหนาวคุณลูกค้า ครับเป็นไงบ้างครับคุณคุณลูกค้ายังหนาวอยู่ไหมครับ
ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
เออครับ
เออ
ผม
ถามอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
มีหมอนไหม
โอ้ยมีครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับผม ตรงนี้บริการครับผมโอ้เชิญเลยครับสุดยอดเลยครับผมการบริการของเรา
เอ้า เอ้า นี่ร้านเนื้อย่างจริงไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมเราบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจครับผม